กล่าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพอกันคือเก่าพี่น้องอันไทยทายพี่น้องว่าอันนี้เป็นกล่องหยังพี่น้อง กล่องหยังนี่เฮ้อเคลลี่พอเด้อ ส่ง ตรงเออส่งมาจากไทยเนาะส่งตรงถึงประเทศลาวเลยพี่น้อง ดีใจดีใจพี่น้องว่ามาลุ้นนำกันว่าอันอยู่ข้างในเป็นกล่องอีหยังเนาะ ทางใดทางแกะเลย ส่งมาไกลเด้อนี่กล่อง ดีใจเยอะ
ดีใจ
นั่งเลยดี
เด็ด
เตรียมเตรียมเตรียม
เตรียมเปิดเตรียมรุ่น
เตรียมลุ้นนำกันร้อยโอ้ยตีนเปื่อนได้ร้อยเด้อ อุ้ยเด็กๆหลินสงกรานต์สนั่นอยู่พี่น้องเลย หดน้ำสนั่นเดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้องแกะกล่องแล้วก่อน
ของสุ่มบ่นะสาว
เฮ้อ
ของสุ่มบ่
บ่แม่นกล่องสุ่มยังอันนี้เด้อสิเว้าซะก่อนบ่พาแกะ อัน ก็มีเอื้อยใจดีเนาะเพิ่นอยู่อันทำงานอยู่ทางประเทศไทยนั่นแหละอยู่กรุงเทพเพิ่นว่าแต่ว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่ สารคามอย่างนี้แหละเฮาก็ ถ้าจำได้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นฝาก ของมา เพิ่นว่าคือลูกชายเพิ่นน่ะนะเออแบบอายุสำคัญประมาณนี้แล้วเพิ่นแบบเอ็นดูเมตตาแหละเนาะเพิ่นก็เลยฝาก ของมาให้แต่ว่ามาลุ้นนำกันพี่น้องเฮาบ่พึ่งเฉลยเนาะว่าอิหยังเป็นอยู่ข้างในเนาะ จังได๋ก็
มีแก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ มาเบิ่งนำกันก่อน แกะแกะ
รุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นเลยอุ้ยอันนี้คือของขวัญอันปีใหม่บ่ ของขวัญอัน เทศกาลสงกรานต์ว่าเออแกะมา แกะแกะทีละขางว่ะ
นี่นี่
โอเค ส่งมาจากไทยกับบ่ได้ลายมือได้พี่น้องแป๊บเดียวหนึ่งหอดอันนี้ก็หอดแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าเมื่อวานนี่มันบ่ายดิมันค่ำเนาะ เฮากับ ไป ลิ้นนั้น ซุยแน่เมื่อวาน ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เครื่องก็ฮอดแต่เมื่อวานแต่ว่าฮอดหมก ฮอดหมกนะตั้งแต่สองมื้อก่อนพี่น้อง กิกกี้มาเบิ่งดูกิกกี้เป็นยังกี้
สบายดีปะลุง
ข้างในเนาะข้างในก็สิประมาณนี้เพิ่นก็แพ็คอย่างดีได้ แพ็คใส่กล่องอย่างดีบ่แม่นแนวกินดอกพี่น้อง น่าสิเป็นแบบ
อุ้ยอะไรนะ
โอ้มัดใส่ถุงข้างแน่ ป้าส่งมาไกลเนาะ เขาสิเท่เลยเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยแต่บ่มีแนวแตกดอกเนาะโอ้ยเสื้อผ้าพี่น้องโอ้ยซ้ำสิเลือกนุ่งบัดนี้
เป็นนุ่งเมื่อกี้
เลี้ยงเลี้ยงเบิ่งกล้อง
นี่ตัวงาม
แต่โตงาม มาเบิ่งมาเบิ่งเจ้ามีแต่ของเจ้าไปจัง โอ้เสือคอพับก็มีด้วยนี่ เพิ่นเอิ้นว่าเสือสุภาพเสือนะ นี่เสือคอเป็นคอเลยนี่อืม
อืมบ่เห็น
มันยังไง
อุ้ยงามมะลี
อ่ะ
เสือกีฬาอู้ยขากะลีนี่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 
งาม
เอ้ยนุ่ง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 ให้เพิ่นเบิ่ง ซบใส่เลย ซบทับกับเสือจากทางในเออ จะขึ้นสูงในได้กล่องสิบ่ถึง <laughs> เรียนเรียนมานิดนึง อ่า มาเถอะ
โอ้งาม
เท่ไปเลยหล่อไปเลยเนี่ยโอ้ยกล่องมาเทิงกล่องมาเทิง นั่งลง
เพื่อเมีย
หึ อะไร
อ่านดูกี้อ่านดังๆ
สู่เพื่อเมีย ของแท้
ของแท้วะ
ของแท้
งามอะไรขอบคุณหลายๆเด้
ทางล่างทางล่าง
อ
สู่เพื่อเมียป้าโท
โอ้โห
เบิ่งตัวนี้นงให้เพิ่นเบิ่งแล้ว
ลอง
มาลองนงเสือแบบคอใบเบิ่งดู นงคืออยู่บ่
ถูกครับ
ส่วนหลายจะบ่บ่ค่อยได้นุ่ง
ใส่ตามเนาะ ใส่กันเนาะ
ฮะ เออบ่แกะออกตัวนี้นะตัวข้างนอกเออ โอเค
โอ้
เดี๋ยวมานงตัวนี้บัดนี้
ข้อยก็ลืมอ่านเว้ย
<laughs> โอ้มันก็เท่ดีเลยเนาะไปทางไหนกันเขาพูดว่ามีเมียแล้วเออ <laughs> ได้เลยเออ ลองแบบนี้ก่อน โอ้แปลกๆพี่น้อง แบบแปลกๆเออแบบนี้ก็
ก็งามเนาะ
แบบดูดีไปอีกแบบหนึ่งนี่
งามเลย
เอองามมาแล้ว ถ้ามันจะนุ่งใส่แขนสั้นนะมันสิเบิ่งได้ง่ายเลย อืม
เออ
เบิ่งกล้อง <laughs> เออมันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเสือมีคอเสือคอตั้ง ยังมีอีกหลายโตใส่ซบเบิ่งอืมแกะ โอ้สีขาว นี่สีขาวนี่คือสีคักว่ะ
สีขาว
โอ้เห็นว่ากะแบ่งกันหนุ่งนี่เด้อเห็นว่ากะ
เออ
<laughs> ใส่เลยเออ อืมแกะเบิ่งดูหนุ่ง ซบให้เพิ่นเบิ่งทีละโตละโต ว่าคือบอเพิ่นอยากเห็น ว่าที่ลูกชายนุ่งให้เบิ่งเนาะ
เป็นลง
อืม
ปีใหม่
โอ้ดงดินปีใหม่สมาสีแจ่มคักแท้เนี่ย โอ้ เออนี่ก็ เออคือไปอีกแบบหนึ่งได้นี่
อบผิวเนาะอบผิวเลย
เอออ้าโธ่ มากเยอะ สีแจ่มเลยอู้ยกธงแบบเท่ไปอีกเออ
มา
เออเพิ่นซื้อเสือมาให้มีแต่โตนงามๆเลย มามาใส่แบบสีขาวลองเบิ่งมัน อันยังนี่ เสาหลัก
ขอบคุณ
ครอบครัวเออ อุ้ยทางหลังน่ะงามอะลีเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ข้างล่างก็งาม
เบิ่งก่อนทางหลังโคตรงามอะลี นี่นี่นี่แต่ เท่ๆเลยวัยรุ่นวัยรุ่นใส่เนาะ ซบเบิ่ง คือสิ ญาติเพิ่นใส่บ่ได้แล้วตัวนี้นะพี่น้อง อืม เออ
งาม
งามบ่
แขนงาม
อืม ลงต่ำๆดิบ่เห็นเท่าหน้าเออ งาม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  ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
งามคือโต
อืมงามคือโตเลยนี่นี่แขนสั้นตัวนี้ อุ้ยแกะแกะจากกล่องเลยมีแต่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยเพิ่นส่งมาให้ มีแต่ของใหม่ๆเพิ่นซื้อมาใหม่ๆเลยป้ายยังบ่ได้ออกเลยโอ้อันนี้เป็นเสื้อแขนสั้น
เออพอดี
เพิ่นมักอยู่แล้วเพิ่นบ่ค่อยมีเสื้อแขนกล้ามพี่น้องเพิ่นมีดำโตดำใด ฮ้อนอยากตายนุ่งเสื้อแขนยาวบ่ เออตัวนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง แขนแขนสั้นแขนกุด พอดีเลยเนาะแต่ละโต
อืม สำลูกแล้วเด้
<laughs> แม่สำลูกแล้วเราซื้อมาให้พอดีเลย
เมื่อกี้เลย พอดีงาม
ดีโอ้ยอันนี้ก็งามเก๋มีแต่ตัวงาม
ซื้อได้ได้ดิซื้อได้ได้เบิ่ง
เสาหลักครอบครัว ตัวนี้ได้ป่ะนี่ อ่ามีแต่แบบงามๆเลยนี่
เสาค่ะ
ดีใจเยอะ <laughs> ดีใจเลยยิ้มเก่งๆเพิ่นว่า
ใส่เบิ่งแล้ว
ใส่เด้
ใส่แล้วใส่แล้วเมื่อกี้นี่นี่ตัวนี้ก็ เออนี่ก็แพร่แบบนุ่งม่วนได้นี่แพร่เบาๆ นุ่งม่วน
เสื้อกีฬากับเสื้อแล้วเนาะ
นี่นะนี่กีฬาเพิ่นบัดมักใส่เสื้อกีฬาอยู่แล้วเนาะ เราก็ซื้อมาให้มีแต่แบบกีฬาเลยโอ้ถูกใจ เออแบบนี้เออแบบนี้ก็คือไปอีกแบบหนึ่ง
เท่บ่
ส่วนหลายสิบ่ค่อยเห็นเพิ่นนุ่งเสื้อมีคอพี่น้อง
งาม
เออเอ้าอันนี้ก็งามอะไรป้า ตัวนี้ บ้าตัวนี้คือใจหมักแท้ว่าตัวนี้เหรอ
บ่มีชื่อ
สิบ่คอซะบ่นี่ โอ้เฮาใส่กับโตก็คือได้นี่นะ
อืมแกะเลย แกะเลย
เนาะ คนสิใส่คืออยู่จ้ะว่ะ
เดี๋ยวโหลดจ้ะนะ
เออ
คือ
คือคือ
ขอนะคะคุณแม่ตัวนี้ เออแต่หนุ่งคือได้ อืม คือคือคือตัวนี้ก็คือแต่คอยนุ่งสิคือกลัวตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีดำล้วนเลยตัวนี้ สีใหญ่เติบตัวนี้
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ลองลองเบิ่ง เออใหญ่กับเดี๋ยวสินุ่งก็ได้ เดี๋ยวสิแบ่งเป็นนุ่งดอกเนาะหลายโต <laughs> โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยยิ้มบ่ฮุบเลย เออตัวนี้มันใหญ่โพด
ใหญ่เนาะ
พอดีแล้ว
แต่ก็พอดีแล้ว
แรปเปอร์
นุ่งแบบรวมๆแน่
อืม
บัวลอยอันนี้มีบอกว่าบัวลอย อันยังนี่
ถือควร
ทางหลังมีเสื้อมีชื่อ
บัวลอย โอ้อันนี้ก็โอ้คาราบาวอีก
อืม
ซบใส่ดู
เบิ่งเลย
ป้าไม่ได้ตัวงามๆเลย
แขนยาวแขนสั้น
ฮะ อันนี้นะจะเป็นแขนสั้นบ่ตัวนี้
โลโลอื ม จัก
เอออันนี้ก็คาราบาวเออไปแบบอีกแบบหนึ่ง
สั้นเนาะ เท่ไปอีกอีกแบบ
เออเท่ดีได้นี่ โอ้อันนี้แขนยาว
แขนยาว
ป้าถือใจเลยเนี่ยวัยรุ่นทำกินกันเนี่ยป้า
สี
เถอะ
ขาด
ถือใจยิ้มเฟ้อเลย
สี
โอ้ยสีแจ่มอะไรวะสีขากอะไรวะ
จืดจาง
แบบเจ้าหนุ่งแต่ละโตเลยนี่เสือนั่นเราซื้อมาใหายเนี่ยแบบ
เสื้อแขนยาวเนาะ
อืมขากอะไรเนี่ยอ้านี่
เสื้อแขนยาวมีตัวงาม
งามงามงามตัวนี้งามแห้ง แต่ละโตไม่ได้โตงามเนาะ
ทั้งทาง
เออทางหลังกะเท โอ้ย บ่ต้องซื้อเสื้อผ้าเพิ่นส่งมาให้นุ่งนี่ซ้ำสินุ่งนี่สองปีกับยังใหม่ยังแจ่ม โอ้ย นี่แต่ตัวงามๆอันนี้กับคาราบาวอะไรนี่กันนี่อืมกี่นี่ พอดีปันให้กี่ขี่ใส่หลายๆตัว นี่กับมีแต่ตัวงามๆเลยนี่
แค่เดียวบ่แค่เดียวบ่
คาราบาว
อันนี้ก็คาราบาวเลยกี่
อันนี้ก็ของแท้
โอ้เสือทีมบ่นี่เนาะ ลายโตขนาด
สี่
<laughs> ดีใจหลาย
สี่
เพิ่นส่งมาจากไทยเพิ่นเด้อในกรุงเทพ อืมอันนี้คาราบาวโหเสือทีมในนี่กี้
สี่สี่คน
สี่คน
อืม
ให้กินหมักม่วง
มีแต่โตงามๆคักๆเลย ดีใจเยอะได้เสือนี่ ถือใจ
สาม
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เอื้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ส่งเสืองามๆมาให้นุ่ง เบิ่งสิเก็บมันจะได้สินุ่งนะ
อืม
สิเก็บภาพไว้ให้
เนี่ยจะมาเสียนะ
อืม
โอ้สีแดงกี่แจ่มอะไรกี่เอ้ย
นี่ตัวนี้
นี่แต่โตขาดๆงามๆเลยจะโตขนาดบ่ด้วย
หนึ่ง
นี่ดิ
สองสามสี่ สี่สี่แล้ว
กี่อันนั้น
ห้าหกเจ็ด เก้า
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
เอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสองโต อืม ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณไปแน่
ไปเด้อ
ว่าบ่เป็นว่าบ่เก่งพี่น้องเอ้ยเอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเด้อสบายดี
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง